ค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแบ่งปัน วิธีทำบ่อแหนแดงนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ ทำง่ายๆนะคะ หลังจากที่ เราก่อปูน ขึ้นสามก้อนแล้วนะคะ ไม่ต้องเทพื้นแล้วก็ไม่ต้องฉาบนะคะ อ้วนทำแบบประหยัดนะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะคะ อ๋อ ผ้ายางปูบ่อปลาสีดำนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดบ่อ สองเมตรครึ่ง ยาว สี่เมตรนะคะ นี่ค่ะ มีผ้ายางแล้วก็ มีนี่นะคะ สำหรับเป็น ที่เปิดก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็จะมีที่มัดนะคะ นี่นะคะ เราต้องมีที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือเชือกนี้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ อ้วนไม่ได้ทำยาก เพราะว่า อ๋อเราทำแบบสูตรประหยัดนะคะ แล้วก็ มีปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสาม หนึ่งกิโลนะคะ นี่นะคะคือสูตรของอ้วนเองที่ว่าแหนแดงแหนกุหลาบสวยแล้วก็ได้ขายเร็วนะคะ ลงทุนไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ลงทุนแค่ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าใครไม่มี หาซื้อไม่ได้สั่งอ้วนได้นะคะ ชุดละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ้า แล้วก็ก๊อกเปิดน้ำแล้วก็อันนี้แล้วก็ ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามนะคะ กิโลละห้าสิบบาท ก็รวมเป็นห้าร้อยห้าสิบบาท ไม่รวมส่งนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทำ อันนี้บ่อนี้ทำคนเดียวได้นะคะ นี่นะคะทำไม่ยากนะคะ ทำแบบนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะ นี่นะคะ เราปูแค่นี้เองนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ต้องทำรูไว้สำหรับ สำหรับที่จะใส่ตัวนี้นะคะไว้เวลาเปิดน้ำเพราะว่า บ่อนี้อนาคตก็จะเป็นบ่อหอยเหมือนกันนะคะเราต้องทำที่เปิดปิดน้ำนะคะ เดี๋ยวอ้วนจะ ไปเปิดน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำรูที่จะปล่อยน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ ทำให้ดูนะคะ ตรงนี้ จะเป็นรู ที่ปล่อยน้ำทิ้งนะคะ เราจะเอา เอาอันเนี้ยนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ตรงนี้ไว้นะคะ ใส่ตรงนี้ไว้นะคะ นี่ให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าคนถามมาเยอะมากแล้วก็ถามจนอ้วนตอบไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้แล้วก็มัดใส่นะคะ เดี๋ยวอ้วนมัดแป๊บนึง เสร็จแล้วค่ะ มัดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเราก็เหลือแต่เอาน้ำใส่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมันเป็น มันเป็นเอ่อ สูตรของอ้วนเองนะคะ อ้วน ไม่ทนตอนแรกก็ทำแบบ แบบ ต้องใช้ไดโว่มาสูบออกนะคะ แต่ว่ามันขี้เกียจลากสายยางนะคะ แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดน้ำออกตรงนี้ได้นะคะ เวลาเราระบายออกนะคะ เสร็จแล้วก็แค่ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆ เสร็จแล้วก็ เอาปุ๋ยนี่ค่ะ มูลค้างคาวหกสามสามหนึ่งถ้วย หว่านลงไป หว่านลงไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาใส่นะคะ ทำอยู่ข้างๆบ้านก็ได้ค่ะ ลงทุนแค่ห้าหกร้อยบาทนะคะ สรุปว่าอ๋อ ลงทุนหนึ่งพันบาทนะคะ คือซื้ออิฐมาก่อนะคะ ซื้ออิฐมาก่อ นะคะ ใส่น้ำลงไป แค่เนี้ยนะคะ ใส่น้ำลงไปเสร็จแล้ว เอาแหนแดงนะคะ นี่จะเป็นบ่อที่ ตักขายจะหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แหนแดงนะคะ แหนแดงพันธุ์เกษตรไมโครฟิลล่านะคะ เนี่ยเอาแค่นี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเอาเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องถึงกิโลนะคะ เนี่ย แค่ประมาณสองขีด นะคะ เอาไปใส่ไว้เลย เอามาเตรียมไว้ใส่เลย นะคะ เนี่ยเวลา เวลาเราใส่น้ำเนี่ยเราก็จัดไปด้วยนะคะ จัดไปเขาจะได้เข้ามุม เขาจะได้เข้ามุมสวยๆนะคะ ตรงไหนที่มันหดเราก็ดึงมานะคะ ลงทุนแค่พันกว่าบาทค่ะบ่อนี้ คือหนึ่ง ซื้อปูนมาก่อสามก้อน แล้วก็สอง ซื้อผ้าอันนี้ห้าร้อยกว่าบาท นะคะ เนี่ยแค่นี้ค่ะ เปิดน้ำใส่แค่นี้ เราก็ได้บ่อแหนแดงแล้วนะคะ อนาคตก็จะเป็นบ่อเลี้ยงหอย แต่ว่า สาเหตุที่ทำเป็นบ่อแหนแดงก่อนก็เพราะว่า เราจะสร้างอาหารไว้ให้กับหอยก่อนนะคะ ได้ขายแหนแดงสัก สองครั้งสามครั้ง พอได้ทุนค่าบ่อคืนแล้วเราค่อยเอาหอยมาเลี้ยงก็ได้นะคะ อ่า ลงทุน อิฐสามก้อนนะคะ ก่อขึ้นมาสามก้อน ข้างหนึ่งก็จะใช้อิฐอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดก้อน แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดก้อนแล้วนะคะ ก็ข้างๆนี้ก็ใช้อยู่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าก้อนสามสิบก้อนสี่สิบ สี่สิบแปดกับสามสิบ เป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ไม่ถึงแปดสิบก้อนค่ะก้อนละสี่บาท สี่แปดสามสิบสองนะคะ สามร้อยกว่าบาทนะคะ เอาเป็นลงทุนว่าไม่เกินพันห้าร้อยบาทค่ะบ่อนี้ขายแหนแดงสองครั้งก็ได้คืนแล้วค่ะทุน ที่เหลือเราก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงหอยได้นะคะ หรือเราจะเลี้ยงเป็นบ่อแหนแดงตลอดก็ได้นะคะ วันทำแค่นี้นะคะแล้วก็เดินเตะน้ำเนี่ย เตะน้ำให้ปุ๋ยละลายนะคะ อ้วนอ้วนมีขายนะคะ อ้วนมีขายชุดชุดทำบ่อหอยนะคะ ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาท นะคะ คือจะได้หนึ่งผ้าใบผ้ายางสองก๊อกปิดเปิดน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยมูลค้างคาวหนึ่งกิโลนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงแหนแดงนะคะ นะคะ ก็แค่เอาแหนแดงลงแค่นี้ค่ะ อีกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแหนแดงก็จะเต็มบ่อ ง่ายมากค่ะ โอเคนะคะ จบคลิปนี้เดี๋ยวอ้วนจะลบแล้วนะคะ ให้ไปติดตามที่ช่อง YouTube ส่วนตัวของอ้วนนะคะชื่อช่องว่าช่องฟาร์มหอยอ้วนนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะจัดอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะจัดให้สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ